คดีที่2นะครับทนายเดชาจะอยากจะพูดนะครับในฐานะที่ผมนะทำงานเกี่ยวกับเรื่องการสืบสวนสอบสวนแล้วก็นะมีสำนักงานนักสืบเนี่ย ก็ปรากฏมีเสี่ยคนหนึ่งนะฮะเป็นข่าวใหญ่ตอนนี้นะฮะก็ปรากฏที่ขอนแก่นนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ ทราบว่าเมียตัวเองมีชู้ ก็เลยไปเช่าห้องแล้วก็ไปสะกดรอยแล้วตามไป นะพอรู้ว่าชู้มาอยู่ที่ รีสอร์ทก็ไปเช่าห้องข้างหลังจากนั้นก็ ทนไม่ได้ก็เลยเข้าไปยิงตายคาอ่าง นะครับก็โดนข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโทษประหารชีวิตสถานเดียวกำลังจะหลบหนีไปต่างประเทศโดนตำรวจจับไปเรียบร้อยแล้วก็ฝากนะครับ ถ้าคุณอยากจะสืบคดีชู้สาวเนี่ยคุณต้องไปจ้างนักสืบชู้สาวนะที่สำนักงานผมนี่ก็มีเป็นแผนกเนี้ย เราจะมีวิธีการสืบสวนแบบชอบด้วยกฎหมายไม่ได้ผิดกฎหมายและท่านไม่ต้องไปเห็นต่อหน้าต่อตาเพราะคนเรามันจะทนภาพบาดตาบาดใจไม่ได้นะครับก็ฝากไว้นะครับว่ากรณีนี้ นะก็อาจจะอ้างบันดาลโทสะได้นะครับนะแต่จะอ้างเรื่องป้องกันไม่ได้เพราะ นะการจะอ้างป้องกันได้หนึ่งต้องมีทะเบียนสมรสสองต้องเห็นขณะมีเพศสัมพันธ์ ติดตามข่าวเนี่ยปรากฏว่า ไอ้ที่ไปยิงเขาเนี่ยมันอยู่ในอ่างไม่ได้ขณะมีเพศสัมพันธ์เพราะฉะนั้นอ้างในเต็มที่บันดาลโทสะ ก็บันดาลโทสะศาลจะลงโทษน้อยกว่า โทษที่กฎหมายกำหนดไว้เพียงใดก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับ อย่าไปสืบเองครับ ให้นักสืบชู้สาวเป็นคนดำเนินการดีกว่าครับ